จะมีศรัทธาร่วมบริจาคด้วยก็ขออนุโมทนาล่วงหน้า ท้ายที่สุดนี้ขออาราธนา คุณพระศรีรัตนตรัย และพุทธานุภาพ ของหลวงพ่อโตวัดป่าเลไลย อันเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ ที่เคารพนับถือของชาวพุทธโดยทั่วไป จงมารวมกันเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ ดลบันดาลให้ศรัทธาสาธุชนผู้มีน้ำใจดีทุกท่าน อยู่อย่างปลอดภัยไร้โรคมีโชคมีลาภมีทรัพย์มีสิน มียศมีศักดิ์อยู่เย็นเป็นสุขพร้อมลูกพร้อมหลานทุกวันทุกคืนทุกท่านทุกคน ทุกสิ่งทุกประการ โตเสนโตวรธรรมเมนะโตสัทธาเนติเววเร โตสังอากาสิชันตูนังโตสะจิตตังนมามิหัง หลวงพ่อโตประทานพรประชากรจงสมหวัง หวังลาภลาภไหลหลั่งได้ลาภดังเจตจำนง หวังยศเสริมศักดิ์ศรียศทวียิ่งยืนยง หวังคนสรรเสริญจงสมประสงค์ปราดสรรเสริญหวังสุขทั้งกายใจ กายสบายใจเพลิดเพลินลาภยศสุขสรรเสริญ จงเจริญตลอดกาลสาธุสาธุสาธุขอให้สำเร็จตามที่ ได้กล่าวนี้ทุกประการ
ขอเชิญพุทธศาสนิกชนและสานุศิษย์ครูบาเจ้าบุญคุ้มปะสันโนแห่งวัดโพธิสัตว์บรรพตนิมิตรร่วมออกนิโรธกรรมในวันเสาร์ที่สองกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ร่วมกิจกรรมตักบาตรข้าวสวยและตักบาตรน้ำผึ้งบริสุทธิ์ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งและการทิ้งกระจาดฟังธรรมเทศนาและร่วมพิธีสืบชะตาหลวงเสริมบารมีกันชงประจำปีเกิดและพิธีแสดงมุทิตาจิตสงน้ำขอพรชัยมงคลณวัดโพธิสัตว์บรรพตนิมิตรตำบลหนองหญ้าอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง เจ็ด หก ห้า แปด สาม นึกถึงความอร่อยนึกถึงร้านอาหารธรรมชาติเชิงสะพานพระนั่งเกล้าอาหารอร่อยปรุงรสด้วยเชฟมือทองระดับห้าดาวท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติบนระเบียงริมแม่น้ำเจ้าพระยาเย็นสบายไม่แออัดที่จอดรถสะดวกไม่ต้องกังวลมีห้องจัดเลี้ยงคาราโอเกะให้บริการทั้งอาหารไทยจีนที่สดอร่อยด้วยวัตถุดิบคุณภาพเยี่ยม บริหารงานโดยคุณพร โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด สี่ สอง แปด หก เก้า ศูนย์ แปด ห้า สี่ ห้า เก้า ห้า แปด ห้า แปด หลวงปู่เจริญลาหูโลแห่งวัดป่าพระธาตุเขาน้อย ตำบลบ้านคา อำเภอบ้านคา จังหวัดราชบุรี ขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมสร้างบุญสร้างบารมี ทอดพระป่าอภิมหากุศล รายได้สมทบทุนสร้างโรงพยาบาลบ้านคา อำเภอบ้านคา จังหวัดราชบุรี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่คุณพินิจล่มโพลี นายกอบตบ้านบึง โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด แปด ห้า แปด เจ็ด พระครูพิพัฒน์วรกิจหรือหลวงพ่ออีเจ้าวาดวัดเขาตะเกียบ ตำบลหนองแก อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ขอเชิญผู้ศาสนิกชนผู้ใจบุญทุกท่าน มาร่วมงานมหกรรมมหากฐินสามัคคี และเทิดพระเกียรติ พระปิยมหาราช รายได้สมทบทุนสร้างพระอุโบสถและพระประธาน บูรณะวัดเขาตะเกียบ และธรรมชาติรอบบริเวณเขาตะเกียบ กำหนดงานวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ภายในงานมีศิลปินนักร้องนักแสดงมากมายมาร่วมเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่อลังการ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สาม สอง ห้า สาม หก ศูนย์ หก ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หก แปด แปด เก้า ศูนย์ สถานีกาชาดหัวหินเฉลิมพระเกียรติขอเชิญผู้ใจบุญสุขภาพดี มาร่วมกันบริจาคโลหิต ในงานเปิดตัวงานบริจาคโลหิต ในวันอังคารที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เริ่มรับบริจาคตั้งแต่เวลา แปดจุดสามศูนย์ นาฬิกาถึง สิบหกจุดสามศูนย์ นาฬิกา ณ สถานีกาชาดหัวหินเฉลิมพระเกียรติ เลขที่ ยี่สิบห้า ซอยหัวหิน เจ็ดสิบหก ถนนดำเนินเกษม อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทรศัพท์ ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สอง สี่
ไม่ว่ารถคุณจะเก่าหรือใหม่ ไม่ว่ารถคุณจะสัญชาติอะไร เราเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ให้คุณได้ กับโช้คอัพที่ปรับแต่งด้วยเทคโนโลยีและเครื่องมือที่ทันสมัย ผ่านการ modify ด้วยระบบ The Carbon ใช้สารหล่อลื่น เอ็ม อาร์ Fluid ที่ทำให้ความหนืดคงที่ ทนความร้อนสูงได้เป็นพิเศษ ผ่านการทดสอบทุกขั้นตอนการผลิต คุณจะได้สัมผัสกับความนุ่มนวลในทุกการขับขี่ พบกันได้ที่ ละโว Modify ทุกสาขาใกล้บ้านคุณ
คุณผู้ชมครับ และนั่นก็คือเรื่องราวของท่านเจ้าคุณพระเทพสุวรรณโมลี พระผู้มากด้วยความเมตตา ก็ขอเชิญพุทธศาสนิกชน ร่วมโครงการพระพุทธรูปแกะสลักภูผาใหญ่ที่สุดในโลก สมเด็จพระพุทธปุยคีรีศรีสุวรรณภูมิ หนึ่งเดียวในไทย ใหญ่ที่สุดในโลก เป็นเรื่องราวที่ชาวพุทธทั่วโลกชื่นชมยินดี เพราะโครงการแกะสลักพระพุทธรูปลงไปบนผนังหน้าผาที่ถือเป็นที่สุดในโลก และเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศไทย ส่วนคุณผู้ชมท่านใดอยากแนะนำหรือติชมรายการ ก็สามารถติดต่อมายังเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมณละคมพิษขวัญมิ่ง และทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ร่วมสนับสนุนโดยระโวโมดิฟาย ศูนย์บริการ set up ช่วงล่างรถยนต์ เกษมทรัพย์คอนโดเทล หาดป่าตอง จังหวัดภูเก็ต ร้านอาหารธรรมชาติ เชิงสะพานพระนั่งเกล้า ริมแม่น้ำเจ้าพระยา